สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันเนาะ ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะจะมีความความคิดหลายๆอย่างที่จะ ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะคือคุณจะเขาเรียกว่าพินิจพิเคราะห์ detailing ค่อนข้างจะมากอาจจะสังเกตมากขึ้นอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีความ criticize เนาะแบบวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนเขาบอกว่าคุณเองจะ ให้โฟกัสค่ะไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมันจะเป็น แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยคือทุกอย่างสิ่งคือคุณจะแบบสังเกตเยอะมากๆเลยแบบ detail มากๆในทุกๆเอ่อเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการทำงานความรักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันจะเป็นลักษณะที่คุณจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะแล้วก็เทรนด์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะมันก็จะเป็นลักษณะที่คุณจะไปใส่ใจในเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคุณนะคะก็คือต้องบอกว่าเนื่องจากถ้าเป็นราศีกันเนี่ยจาก traditional chart เนี่ยมันจะอยู่ในเรือนที่หกเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราอธิบายให้ฟังเนาะก็จะเป็นการที่คุณเองจะไปใส่ใจกับในเรื่องราว routine life ชีวิตประจำวันของตัวคุณเองที่มากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงงาน service เนาะการบริการการช่วยเหลือการดูแลการทำอะไรให้คนอื่น แบบนี้จะมากขึ้นกว่าเดิมได้รวมไปถึงการที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นงานเนี่ยเป็นงานใช้คำว่า nine to five นะก็คืองานที่ทำงานประจำประจำทุกวันทุกวันนะคะ ก็ได้เช่นกันหรือแม้แต่เรื่องสุขภาพคุณอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพที่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้หันมาดูแลใส่ใจ วิถีชีวิตมากขึ้นวิถีชีวิตในแต่ละวันคุณค่อนข้างเป็นระเบียบเป็นแบบแผนเพิ่มมากขึ้นได้หรืออาจจะมีการรับสัตว์เลี้ยงนะคะเข้ามาเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีก็ได้ในช่วงเวลานี้เนาะคือมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยสนุกเต็มที่เหมือนตอนช่วงเดือนสิงหาคมแต่ตอนช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างสิ่งเนาะเหมือนกับ จะเก็บเล็กผสมน้อยสิ่งที่คุณทำ แต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยค่ะให้เป็นกิจวัตรประจำวันของตัวคุณเองเพิ่มมากขึ้นได้เป็นช่วงเวลาของไอเดียความคิดที่จะเหมือนกับ organize คือเป็นการจัดระเบียบชีวิตใหม่ๆได้เช่นกันใส่ใจในงานที่เป็น ดีเทลต่างๆเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาทักษะในเรื่องของการสื่อสาร อาจจะเป็นช่วงที่คุณหาความรู้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ เพราะว่า กันเนาะก็เป็นช่วงที่เป็นคนที่แบบชอบสะสมความรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเนื่องจากดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าสู่ราศีกันในช่วงปีนี้เนาะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ ก็คุณจะรู้สึกได้ถึงการที่ เหมือนกับชอบหาความรู้อะมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ที่จะเตือนอย่างหนึ่งก็คือพวก perfectionist คุณจะรู้สึกสิ่งนี้มากขึ้นเหมือนกัน ทีเนี้ยพอมัน มีความ perfectionist มากเนี่ย สิ่งที่จะบอกก็ว่า คุณจะต้องลงมือทำนิดนึงเนาะ เพราะบางคนน่ะจะกลัวผิดพลาดใช่ไหม ก็กลายเป็นข้อเสียคืออาจจะกลายทำให้คุณน่ะกลายเป็นพวก procrastinate คือผัดวันประกันพรุ่งได้ เพราะว่าเอ้ยกลัวไม่ดี กลัวทำแล้วออกมาไม่ได้ดังใจ โน่นนี่โน่นนี่ สุดท้ายไม่ได้ทำสักที ไม่ใช่การที่แบบ ไม่อยากทำนะ แต่ว่าทำแล้วมันไม่ดีก็เลยไม่ทำประมาณนี้นะ อันนี้เป็นข้อเสียที่อยากจะฝากคุณเอาไว้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะชอบเนื้อหาคอนเทนต์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ในส่วนของช่องทาง Facebook หรือแม้แต่ Line นะคะ หรือว่า community ของทาง YouTube นะคะ หรือแม้แต่ว่าถ้าใครสนใจในส่วนของการเรียนโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ กับแจงนะคะ ก็ลองติดตามติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวมังกรนะคะ ในช่วงเดือน กันยายนนะคะ ก็ช่องนี้นะคะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ Western Astrology นะคะ ก็คือโหราศาสตร์ตะวันตก โหราศาสตร์ตะวันตก ถ้าเป็นตาม การแบ่งนะคะ ก็จะเป็นช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาจนถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วง เดือนกันยายนนี้นะคะ เริ่มต้น เมื่อดาวอาทิตย์เนาะเขาย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันเป็นวันเดียวกับ
I got home like tomorrow.
ที่ฟูลมูนเกิดขึ้นใน Aquarius ก็คือ เรือนที่สองเป็นราศีกุมนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ฟูลมูน เวลาที่แจงสอนโหราศาสตร์ predictive นะคะ ดาวจรเนี่ยค่ะ ให้เล่าให้เข้าใจก็คือมันเหมือนกับเวลาที่ เพาะเม็ดองุ่นจาก New Moon เนี่ยเป็นเม็ดใช่ ป่ะแล้วก็ค่อยๆแบบแตกหน่อออกผลไป
We'll call you right back.
พอ Full Moon เนี่ยมันเริ่มสุกนะคะ พอหลังจากนั้นน่ะ พอหลังจาก Full Moon แล้วอ่ะ Waning Moon น่ะ คือหลังจากนั้นนะ ก็เป็นการเก็บเกี่ยวใช่ป่ะคะ ทีเนี้ยของเราตอนเนี้ยมันเป็นการจบแบบสมบูรณ์ แบบเป็น completion อะไรบางอย่าง
Is that any better or not?
คือตัวคุณเองน่าจะมี
Uh,
การเฝ้าพิจารณาในเรื่องของการหาเงินนะคะ ว่าที่ผ่านมา เอ๊ะ ฉันทำโปรเจกต์นี้มา มันถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ take action ลงมือทำ การหางานหาเงิน
Any better?
อะไรบางอย่าง รวมไปถึงดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายเข้าสู่เรือนที่ เก้า ของคุณ ก็คือ
Anyway, so
เรื่องของการ ทำอะไรออนไลน์
tomorrow's real.
การ
In other words, you have to
ปฏิบัติ ธรรมนั่ง สมาธิความเชื่อ
be able to
การเดินทางไกล การเรียนต่อระดับสูงนะคะ
um, ten fifty-nine plus the sort of five we get
แล้วอาทิตย์เนี่ย มันก็มา เรื่องของเรือนที่ แปด มาสู่เรือนที่ เก้า แสดงให้เห็นถึงโอกาสในเรื่องของการเงิน passive income ต่างๆ คุณ
I can't,
เหมือนกับเป็นจังหวะที่ คุณจบโปรเจกต์เพื่อเริ่มต้นใหม่
I can't get you
เหมือนพยายามจะจบ active เพื่อเริ่ม passive แล้วสิ่งนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานออนไลน์ การประชาสัมพันธ์ การศึกษาอะไรที่มันลึกลงไปกว่าเดิมมากๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแปลในรูปธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมที่ไม่ใช่เรื่องการเงิน ถ้าแปลว่าเรื่องเดือนที่สองเป็นลักษณะของการให้คุณค่ากับตัวเองอะค่ะ คุณเองอะเหมือนกับหันมาให้ตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองเพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณพิจารณาสิ่งที่ผ่านพ้นไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วคุณก็เริ่มรับรู้แล้วว่า อ๋อ ชีวิตฉันเนี่ยที่ผ่านมา ฉันบอกตัวเองว่าฉันรักตัวเอง แต่จริงๆฉันอาจจะไม่รักตัวเองเท่ากับที่มันควรจะเป็นก็ได้นะ แล้วสิ่งนั้นน่ะมันทำให้เราเกิดการแบบ transformation ใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงความเชื่อใหม่ๆของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเผื่อคนที่เรียนโหราศาสตร์แล้วมาดูไว้ก็อ่ะเอาไปเพิ่มเติมนะคะตรงนี้นะ ทีนี้ถัดมาก็วันที่ หก กันยายนนะคะ จะมี New Moon เกิดขึ้นในอ่า Virgo ก็คือจะเป็นเรือนที่ เก้า ของคุณนั่นเอง New Moon บอกไปแล้วมันเหมือนกับ
Um,
เม็ด องุ่นที่เอาไว้เพาะ
yeah, that's um,
เราตอนตอนที่เอาไปเพาะเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าเฮ้ย
I much for
เหมือนกับเราเอาเม็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย องุ่นปลูกมาจากเม็ดไหม
So
น่าจะปลูกจากเม็ดเนาะ มันเอาจากเมล็ดตรงเนี้ยไปไปเพาะใช่ป่ะ ทีเนี้ยถ้าเราแบบไม่ใช่ชาวเกษตรกรอะเราก็จะไม่รู้ว่า เอ้ย มาแต่เม็ดเนี่ยจะรู้ไหมว่ามันเป็นเม็ดองุ่นเอาไหม มันต้องให้รอแตกหน่อก่อน เพราะนั้นน่ะ เหมือนตอนนั้นน่ะเราเป็นการเริ่มที่แบบเริ่มใหม่เลยจริงๆอะ คือไม่ได้ทำอะไรมาก่อน ไม่รู้มาก่อนว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ว่าก็ลงมือทำของคุณเนี่ยมันตกในเรือนที่เก้า เรือนที่เก้าคือการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ soul searching ค้นหาความหมายชีวิต เกี่ยวข้องกับกฎหมาย เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับการเรียนต่อระดับสูง เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ คุณมีเรื่องพวกนี้ค่ะเกิดขึ้น บางคนอาอยากจะโยกย้ายถิ่นฐานเนาะ เห็นมีคนทำ relocation กันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ลองดู ลองดูมันมีโอกาสเหมือนกันนะคะ คุณมีเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกิดขึ้นนะ อาจจะแบบเซตพิกัดตัวเองก็ได้นะ จริงๆถ้าใครที่สนใจนะ นี่แจง เก็บเก็บเล็กเก็บน้อยเหมือนกันนะ จริงๆก็ควรจะไปโพสต์ในเพจเนาะ แต่ว่านึกได้พอดี พอดีหนังสือแบบนี้ เล่มนี้นะ Moving to Success ของ Rose Murray นะคะ อันนี้ สำหรับคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย อยากจะแบบหา relocation อะว่าตัวเองอะมันไปอยู่พิกัดไหนแล้วดีกับชีวิตแบบเนี้ย ก็ ก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าจะคำนวณเอาก็ได้นะ ทีนี้ของคุณเองอะค่ะ มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เริ่มต้นใหม่ๆ พวกนี้เกิดขึ้น แล้วสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนกับ เอ่อ จริงๆ เวลาที่พฤหัสมาทำมุมเล็งกับดาวจันทร์อะ เหมือนกับมันโอเวอร์อะ มันเหมือนกับ เราคาดหวังมากเกินอะ บางทีมองโลกในแง่ความ ความ เอ่อ เขาเรียกว่ามองในแง่ดีอะค่ะ มากเกินไปก็ได้นะ แล้วก็ ในส่วนของ เอ่อ มันจะมีดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่พิจิกวันที่ สิบ กันยายน ก็จะเป็นศุกร์เข้าพิจิก ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนฝูง connection เรื่องของความรักของคุณนะคะ จริงๆมีคนเข้าหาเนี่ยเยอะมากๆเลยในช่วงเวลานั้น เงินเข้ามาเยอะมากๆเลย แล้วพอศุกร์มันย้ายเข้าสู่พิจิก ก็จะเป็นลักษณะของการที่โอกาสที่เข้ามาเนี่ยมาจากเพื่อนฝูง connection หรือว่าเป้าหมายชีวิตคุณในเรื่องของการหางานหาเงินเนี่ย มันจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เป้าหมายคุณ ห้า ปี สิบ ปีถัดจากนี้คุณจะเอายังไงจะไปทิศทางไหนก็ได้เหมือนกัน สิบสี่ กันยายนนะคะ อังคารย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งก็เป็นเดือนที่ สิบ ของคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณจะแบบ active อย่างเต็มที่การที่พาตัวเองไปออกสื่อออกหน้าเจอคนเยอะๆเนาะ ตรงนี้เช่นกัน อังคารมาจากเรื่องครอบครัว สิ่งที่ทำเนี่ยมันก็อาจจะมาจากในเรื่องของเอ่อธุรกิจครอบครัวนะคะ หรือว่าอังคารก็เป็นเจ้าเรือนเดิมของอะไรได้อีกนะ ก็คือพิจิกใช่ไหม ก็คือเกี่ยวข้องกับเพื่อนคุณนี่แหละ ที่จะเข้ามา เอ่อ ใน connection คุณนี่แหละที่จะแบบเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณแบบได้ ได้เงินได้งานนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็คือ full moon เกิดขึ้นนะคะ ในราศีมีนนะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ สาม ของคุณ การเรียนอะไรบางอย่างมันจบมัน completion ทีนี้จะเห็นว่า full moon มันเกิดขึ้นที่ อ่า เรือนที่ สาม แต่มันกุมกับเนปจูนด้วย ช่วงเวลานั้นนะคะ หลายคนก็อาจจะมีภาวะแบบ อ่า ใช้คำว่า เหมือนเป็น เซนส์อะความรู้สึกลางสังหรณ์เนี่ยค่อน ข้างจะแม่นยำ
So they did all you know, so
มากๆเลยก็ได้นะ จะรู้สึกแบบ
that fence at all, or do they
เฮ้ย ฉันอยู่ๆก็เกิดสิ่งนี้แบบปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยนะคะ
dug it
ความรู้สึกแบบ เหมือนกับมันมันนึกถึงสิ่งนี้แล้วมันสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้อะ
Working
จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนาะมีมินิตรีโกณนะคะอยู่นะ
right?
สิ่งที่คุณทำคุณคาดหวังคือต้องเอาให้ได้ แล้วก็สิ่งมันแบบเกิดขึ้นอย่างกระทันหันฉับพลันนะนะ เออด้วยนะ ถามว่าอาจจะยากนิดนึงไหมก็ก็มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าคุณสามารถที่จะสำเร็จได้ อาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร หรือว่าพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเพื่อนเก่า อาจจะมีตัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ เอ่อเรียกว่า เดือน กันยายนนะคะ จริงๆเมื่อกี้แจงมองข้ามผ่านใช่ไหมลืมบอกไปว่าช่วงวันที่หกกันยายนเนี่ยมันมีตรีโกณเกิดขึ้นเนาะเป็นมุมที่ดีมากๆของคุณก็จะเป็นตัวตนเกี่ยวข้องกับความรักเกี่ยวข้องกับการได้ทำกิจกรรมแบบ
Oh, the Sahara.
เหมือนสันทนาการหรือว่าการได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะแล้วเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ
Like
จริงๆตรงนั้นมันก็ใกล้ๆกับพวกเรื่องงานแล้วนะหรือว่าการทำออนไลน์คุณก็อาจจะมีไอเดียสร้างสรรค์ที่มันแปลกมากๆเลยนะคะเอามาใช้นะ แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยคือพลูโตมันแบบ
You know,
ทำกับไม่ทำอ่ะพลูโตมันเป็นเหมือนกับพวก ความรู้สึก
no doubt,
สังเกตคนพิจิกหรือสังเกตคนที่เป็นพลูโตเด่นหรือแม้แต่ตัวคุณเองถ้าคุณมีพลูโตที่มันทำมุมค่อนข้างจะเข้มข้นถึงอะนะมันจะเป็นลักษณะแบบเฮ้ย
no doubt Start.
ถ้าคิดจะทำปั๊บเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะ เอาเลยทำเลยตัดเลยขาดเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ทำก็ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะเออแต่โดยมากก็คือแบบถ้าจะทำคือเอาจริงอะซึ่งของคุณเองมันเป็นภาวะเอาจริงแล้วอยู่มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยทำทันทีแล้วจะเห็นได้ว่ามันหนึ่งเดือนห้าเดือนเก้าอะนะ เก้าต่อสิบอะนะคะเพราะว่ามันแบบ
Your age.
ก้ำกึ่งมากเงี้ย แสดงว่าสิ่งที่คุณจะทำหลังจากเนี้ย มันจะสร้างชื่อเสียงให้คุณมากๆเลยอาจจะมาจากงานที่เป็นงานอดิเรกอะนะ อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ตัวตนคุณก็ชัดเจนอาจจะเปลี่ยนภาพจำคุณแบบใหม่ๆไปเลยก็ได้นะคะ ขยับนิดนึงอะ ตรงนี้นะคะจะได้ไพ่ The Star คือความสมหวังนะคะความเหมือนผ่อนคลายนะคะอารมณ์ความรู้สึกอย่าคาดหวังอะไรมันเยอะเกินไปนะคะเอ่อ The Hermit ก็เป็นลักษณะเหมือนกับอยู่กับตัวเองเฝ้าพิจารณาสังเกตการณ์ซิสิ่งที่สิ่งที่เป็นไปมันเป็นยังไงรอคอยอะไรบางอย่างอยู่รู้สึกที่ผ่านมาก็ทำงานค่อนข้างจะหนักนะหนักเหนื่อยเมื่อยล้าพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ Wheel of Fortune คือกงล้อโชคชะตาทุกอย่างสิ่งมันเปลี่ยนแล้วแต่ที่เปลี่ยนก็ต้องมีการศึกษาเนาะ
I wouldn't change
ต้องมีการเปิดใจต้องมีการศึกษาหาความรู้ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะได้เป็นไพ่แบบการเรียนรู้นะคะจะแบบคอร์สสั้นๆหรือจะเป็นคอร์สแบบจริงจังแบบ คอร์สระดับใช้คำว่ามหาลัยอ่ะแบบคอร์สที่มันลึกจริงจังก็ได้นะคะ ตรงนี้มันมีการเปลี่ยนนะคะคำตอบที่คุณรอคอยก็คือจะได้รับในช่วงเวลาเร็วๆนี้แหละนะคะ แล้วก็ ไพ่จบคือเป็นไพ่ victory ไพ่แห่งชัยชนะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยยังไงมันก็สำเร็จได้ ควบคุมอารมณ์นิดนึง ความดราม่าอาจจะมีในใจนะ แต่จริงๆแล้วมันก็สำเร็จได้นะคะ แล้วก็ อาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักเป็นพิเศษในช่วงเวลาที่จะถึงนี้มันเหมือนกับงานเยอะงานเข้าเยอะอะแต่ก็มันก็สำเร็จอะก็ทำเหอะนะจังเข้าใจว่าชาวมังกรยังไง เป็นคนที่สู้งานอยู่แล้ว เรื่องหนักเนี่ยคุณแบบ ไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่อะ กลัวคือไม่สำเร็จมากกว่านะ ตรงนี้ซึ่งก็มันใกล้จะเข้ามาแล้วไงโอกาสต่างๆที่จะได้รับเนี่ยมันก็กำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็ เป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อมหาความรู้ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าถามในเรื่องของการงานนะยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วนะคะ The High Priestess นะคะก็คือเป็นลักษณะของสิ่งที่เข้ามามันอาจจะเป็นเหมือนต่างกันอย่างสิ้นเชิงสองขั้วงานสองงานคนสองคนโอกาสสองโอกาส แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบเหมือนขาวกับดำเนาะ อาจจะเป็นลักษณะที่ต้องใช้ลางสังหรณ์ต้องสูเออแวบสิ่งนี้ฉันรู้สึกว่าฉันทำได้นะคะเขาบอกว่าให้ใจนำทางนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะ สำเร็จในสิ่งนั้นๆได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะรับผลสำเร็จแน่นอนค่ะเร็วๆนี้นะคะ การเงินนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ justice อ่ะไพ่ใหญ่เกิดขึ้น ใครจะยื่นกู้อะไรบางอย่างก็มีโอกาสได้ จริงๆ justice เกี่ยวข้องกับคู่ด้วย ก็อาจจะมีคนที่เอาโอกาสมาให้เป็น partner เป็นคนรัก เป็นคนที่เป็น partner ธุรกิจของคุณก็แล้วแต่นะ เขาจะนำพามาซึ่งโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินให้กับคุณจริง เดือนนี้ไม่มีไพ่เสียเลยจันก็ว่าน่าจะเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของคุณเลยนะสำหรับชาวมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสุขภาพนะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะเหมือนกับเราก็ที่บอกไปว่ามังกรเป็นคนที่แบบสู้งานไงบางทีเวลาทำงานเยอะสู้งานเยอะบางทีมันก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็มองแล้วว่า ทำไปก็ต้องพักผ่อนดูแลตัวเองมากๆ ช่วงนี้โควิดก็หันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะเราต้องบำรุงตัวเองมากเป็นพิเศษนิดนึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพไปแล้วการเรียนนะคะ ตรงนี้สามถ้วยเกิดขึ้น อาจจะมีคนที่เป็นเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเข้ามาช่วยเหลือกันทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ มันไพ่จบมันสำเร็จอะเราไพ่ตรงนี้ก็คืออย่าแบบปล่อยผ่อนคลายปล่อยวางนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามานะอาจจะเป็นกุมอาจจะเป็นกันอาจจะเป็น ใช้คำว่าธนูนะหรือจะเป็นธาตุก็จะเป็นธาตุลมธาตุน้ำลมก็เด็กกว่าเมถุนตุลกุมน้ำก็กรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะมีคนที่เข้ามาจริงจังคือที่ผ่านมาอาจจะเป็นลักษณะว่าแบบ อยากจะแต่งงานแล้วอะอยากจะมีลูกแล้วอะเออแล้วมันช่วงเวลาเวลามันก็ผ่านล่วงเลยมาแล้วคุณก็เหมือนกับ เปลี่ยนมุมมองความคิดของคุณเองอะจะมองอย่างเงี้ย Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่กงล้อโชคชะตาเนาะเป็นไพ่ใบที่สิบใช่ไหม มันเหมือนเป็นสิ่งที่ถ้าจะเปลี่ยนทุกอย่างสิ่งได้มันก็ต้องอ่านหนังสือหาตำราหาความรู้บางทีเนี่ย คนบางคนเนาะ เราก็ต้องหาเขาเรียกว่า sounding board คือเสียงสะท้อน บางทีอะเรารู้ทุกเรื่องนะเราก็คิดว่าเราเป็นแบบนี้แต่จริงๆบางทีเราไม่ใช่บางทีอะเราต้องหาเสียงสะท้อนที่มันมันโอเคอะที่มันจะสามารถสะท้อนตัวเราเองได้ว่าอ๋อโอเคที่แท้ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเกิดอะไรขึ้นฉันเป็นยังไงฉันเกิดจุดไหนเกิดขึ้นนะคะ ถึงจะทำให้เราสามารถแบบ ไปสู่จุดมุ่งหมายได้นะเออเหมือนกับ ใช้คำว่า อ่าเหมือนกับมีคนมาไม่ใช่คนมาบอกเราแต่มีคนมาสะท้อนความเป็นตัวเราให้เราเห็นแบบนี้นะคะแบบนี้น่าจะดีเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาความหวานอาจจะมีความดราม่าอาจจะมีเหมือนกันอาจต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะในการที่จะเจอใครที่แบบใช่ในช่วงเวลานี้แต่สุดท้ายเนี่ยไพ่หกไม้เท้าเกิดขึ้นจันก็ว่า มันน่าจะเจอคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเออคนนี้นะเป็นคนในครอบครัวได้แต่งงานได้จริงจังได้นะในช่วงเวลาถัดจากนี้นะ พยายามนิดนึงนะคะ make the effort นะคะ ก็ลองออกเดทนิดนึงนะคะรู้ว่าเหนื่อยนะแต่ว่าก็ต้องลองก็ต้องทำอะนะเชื่อใจว่ามันมี เพราะว่าเราอะต้องแบบเหมือนมองโลกในแง่ดีอะค่ะมองว่าเราแบบเฮ้ยเราเป็นได้เรามีได้มันก็ควรต้องมีนะ แล้วก็เป็นไพ่แบบแสดงออกในเรื่องความสัมพันธ์ออกมาให้เยอะๆนิดนึงนะคะบางทีเรา ความเป็นมังกรจะค่อนข้างเยื้องกรายค่อนข้างจะช้านะบางทีเราก็ส่วนหนึ่งเนี่ย ใช้คำว่า มันต้องเพิ่มความเฟมินีนไปเยอะๆเนาะเออถึงจะดีกับตัวเองนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้หาคู่ถ้าเป็นอันนี้คือพูดในกรณีเป็นผู้หญิงเนาะ คือคุณเองก็เหมือนที่เข้าใจอะผู้หญิงผู้ชาย feminine masculine เนาะคนที่ผู้หญิงที่เป็นมังกรเยอะๆเนี่ยบางทีคุณก็จะมีความเป็น masculine ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะจะค่อนข้างนิ่งเกินไปมันอาจจะ ไม่อยากใช้คำว่าจืดชืดแต่บางทีมันจะนิ่งอ่ะมันจะนิ่งเกินไปอ่ะเออตรงเนี้ยก็พยายามเพิ่มความเป็น feminine ของตัวเองให้มันมากขึ้นก็ดีเหมือนกัน ก็เปิดใจคุยก็ดีนะคะแล้วก็รักตัวเองก่อนนะคะถ้าใครที่เขาเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ใช่ก็ ปล่อยตัดไปเขาคงไม่ใช่อะค่ะเอาคนใหม่ดีกว่าไม่ต้องเสียดายเวลาจริงๆต้องขอบคุณเขาแล้วก็ เสียงสะท้อนทุกอย่างสิ่งที่เป็นวันนี้ของเราเนี่ยมันมาจากแต้มต่อจุดที่ผ่านมาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือต้องขอบคุณทั้งเราเองแล้วก็ตัวเขาที่ส่งเรามาถึงณปัจจุบันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวจันขอเปิดไพ่ Oracle ให้แบบหกใบนะคะเป็นยังไงบ้าง Freedom นะคะก็คือ พยายามให้อิสระตัวเองนิดนึงอะค่ะอย่าแบบอย่ากดดันมากเกินเพราะว่า คนมังกรเกิดมาเพื่อชนะเพื่อที่ต้องแบบเป็นผู้นำแต่บางทีมันไม่ต้องนำบ้างก็ได้นะเป็นคนตามบ้างก็ได้นะเออตรงเนี้ยฟังบ้างก็ได้นะแล้วก็ relationships นะคะ คือเราอ่ะก็ดึงดูดคนที่แบบเข้ามาให้เราไปสู่จุดที่มันสูงกว่า เพราะฉะนั้นนะความสัมพันธ์มันมีอิทธิพลกับคุณเยอะๆในเดือนนี้เหมือน กัน
Do you like meat though, right?
success ก็คือความ ชนะ
I'm not, you know,
การสำเร็จนะคะ เรารู้ว่า
um, I'm not opposed to a vegetable,
มันเป้าหมายที่มัน
but do you like meat like me?
ดีมากๆเนี่ยนะคะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่าความรัก หรือว่าสิ่งที่ได้รักนะคะ หรือว่าสิ่งที่มันจะให้ทำให้เราสำเร็จนี่แหละนะ judgment นะคะ ก็คือฉันเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยก็มีมีเส้นทางเป็นของตัวเองนะคะ คือแบบอย่าตัดสินอะไรยังไงอะนะ ในในเดือนนี้นะ ถ้าจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำไมแบบ เฮ้ยทำไมคนนั้นเขาเป็นแบบนั้นทำไมคนคนนี้เขาเป็นแบบนี้อะจริงๆแล้วเราไปตัดสินอะเอออย่าตัดสิน envy นะคะ ก็คือ เราก็เหมือนกับทุกคนนี่แหละ
Um,
นะเพียงแต่ว่า
are you a dog lover too?
มันจะมีเจอเหตุการณ์ที่มัน
You know, and when you say,
ท้าทายที่มันต่างกันออกไป นะคะ แล้วก็คลายความ
uh, and then and you say yes, I,
กังวลใจนิดนึงนะ worry นะคะก็คือเราก็ต้องเรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาดที่มัน
yes, I okay, or you
ไม่สามารถ จะเปลี่ยนผลของมันได้
you know, you
แล้วนะคะ
maybe you don't say that, right?
ทุกอย่างสิ่งเนาะมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ มันอยู่ที่เราให้ภาษากับสิ่งนั้นว่าอย่างไรนะคะ
But so now you're getting her more focused, right?
อันนี้ก็ ไม่ได้พูดดี ไปนะแต่ว่า จริง ก็คือดีขึ้นมากแล้วจากสมัยก่อนที่ไม่ดีเลยนะ
Because you're
ตัวตัวแจงเองนะแจงก็แค่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคน ฟังก็เท่านั้นเองเนาะว่าเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆ
asking about that.
ก็
You're challenging them.
ถ้าได้คิดก็คิดได้อะเนาะตรงนี้นะโอเคขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะทุกคน ก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะดูแลสุขภาพมากๆนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ